โอเค สวัสดีครับ วันนี้แบบPaPa's TraVeL นะฮะ ก็จะมารีวิว ช่วงนี้ที่ทุกคนสั่งกันเยอะๆเลยเนาะ เพราะไม่ได้ไปไม่ได้ไปญี่ปุ่นกันก็เลย ก็คือนี่เลยมันหวานนะฮะ แล้วทำไมต้องมารีวิวด้วยล่ะ ก็พอดีรอบนี้สั่งแบบไซส์ L สอง แอล หมดนะฮะ ก็เลยสั่งไซส์ L มา สองกิโลนะฮะ นี่สามหัวโล ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ มือถ้าเทียบกับมือผมก็ใหญ่กว่ามือนะ อันเล็กสุดก็เท่ามือนะครับ ส่วนอันนี้ทำไมถึงต้องอยู่ในกล่องที่ดูฮารุฮาราขนาดนี้นะฮะ นี่คือมันหวานเหมือนกัน แต่เป็นไซส์ XL หัวละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะฮะ นี่เขาก็จะมีอะไรมาบอก มีวิธีทำบอก อันนี้ก็มีวิธีทำบอกนะ แต่ว่าอันนี้เราจะมา อันนี้เราเห็นขนาดอยู่แล้วเนาะ แต่ส่วนตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไซส์มันขนาดไหนนะฮะ เพราะดูในเนี้ย ผมว่ามันก็ดูพอๆกันน่ะ ใหญ่กว่าหน่อยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูแบบตัวจริงเสียงจริงของเขา ถ้าเราดึงออกมาเป็นยังไง ว้าว สงสัยก็ สามร้อยสี่สิบเก้า ในค่ากล่องก็ สองร้อย แล้วอะใช่ไหม <laughs> เออ ใหญ่นะ แล้วก็มีอันนี้ให้เอาไปให้เด็กๆทานนะ อ๋อ มีชุดอบมาให้พร้อมนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ค่ากล่องร้อยหนึ่ง อันนี้อีกห้าสิบบาทก็ร้อยห้าสิบละ อันนี้ก็อีก อ่า เท่าไหร่นะ อีกสองร้อย <laughs> นะครับ เอาละมาดู โอ้โห ให้นอนบนหมอนนุ่มๆมาอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ นี่ มือผู้ชายนะ นี่มือผู้ชายนะ ใหญ่มาก นี่ XL นะครับ อันนี้หัวที่ใหญ่ที่สุดในถุงที่ผมได้มาไซส์ L มันก็ <coughs> ผมว่ามันก็ความยาวนะใกล้เคียง แต่ความอ้วนเนี่ยดูความอ้วนนะฮะ ความอ้วนของอันนี้มัน อันนี้มันจะเล็กกว่านะครับ นี่ โอเค ก็เคยถามว่าเคยสั่งมันหวานมันหวานมาไหมก็เคย แต่ว่าของชิโทริไอตัวเบนิฮารุกะเนี่ยยังไม่เคยไม่เคยสั่งมาเลย ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง ดูภายนอกบรรจุภัณฑ์แพ็กเกจเนี่ยผมว่าผ่านหมดนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ให้ความรู้สึกแบบว่าเออมันมันเป็นมันหวานที่โอเคอ่ะ มีแพ็กเกจที่ดูแล้วแบบนะอ่าอาจจะสั่งนำเข้าเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็มาบรรจุภัณฑ์เองอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเค หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาอบกัน มาอบกันเสร็จแล้วเดี๋ยวมาผ่ากันดูว่าข้างในเนี่ยมันจะเหมือนที่เขาโฆษณาไว้ไหม มันจะเหมือนที่ไปกินที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า ติดตามชมครับ โอเค เราอบเสร็จแล้วนะฮะ ผมใช้ความร้อน สองร้อย องศาที่ หกสิบ นาทีนะฮะ นี่ มีน้ำเยิ้มออกมาเลยอ่ะ โอเค อ่ะ เรามาตัดครึ่งกันเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ย ร้อน โอ้โห นิ่มมาก ว้า ร้อนร้อน นะครับ มันร้อนมากเลยอ่ะ ขอจับแป๊บเดียว โอ้โห ว้า โอ้ย ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ดูตรงนี้สิ อือหือ เฮ้ย ดีมากเลยอะ ดูสิ ดูความฉ่ำของมันสิ ดูดิ โอ้โห ดูดู
So good!
อือหือ
ยังกับมันเชื่อม
แต่ว่าใจกลางมันสงสัยยังสุกไม่สุด เพราะว่าชิ้นมันใหญ่ มัน มันใหญ่มาก ตรงเนี้ยฮะ มันใหญ่มาก
ระวัง
ตรงเนี้ย แต่ข้างนอกอ่ะ ถ้าโดนความร้อน ข้างนอกโดนความร้อนเต็มที่เนี่ย ดูมันจะเป็นความแบบฉ่ำมากอ่ะ แต่ข้อเสียของมันลูกใหญ่เนี่ยก็คือ มันอบให้มันเต็มร้อยยากอ่ะ ต้องฝีมือจริงๆ เราก็มือใหม่นะฮะ นี่ นี่ตรงนี้จะ คือตรงที่โดนความร้อนมากๆ มันจะฉ่ำมากๆเลย ประมาณนี้นะฮะ มันหวานญี่ปุ่น เบนิฮารุกะนะครับ นี่